สวัสดีค่ะทุกๆคนไอเองกลับมาพบกับ PHU SOI DAO EP 2นะ จากครั้งก่อนที่เราจะมารีวิวคาเฟ่ครั้งนี้มาเริ่มต้นคาเฟ่แห่งแรกด้วยคาเฟ่ A-Kong เพื่อนเราชาวพิษณุโลกแนะนำเลยนะ เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านเครื่องดื่มสไตล์จีน ดูสิ แค่ทางเข้าก็นึกว่าจะเข้าไปเฝ้าฮ่องเต้แล้วอะ โดยภายในตกแต่งได้น่ารักมากเลย มีทั้ง indoor และ outdoor เปิดเพลงคอคอแต่งตัว earth tone คือเลิศ นี่คือมุมมหาชน รสชาติโดยรวมถือว่าดี เราชอบสุดคือซาลาเปาลูกเล็กๆ แต่ไส้อร่อยมากเลยนะ ยิ่งไส้ครีมคือทะลักมาก มัทฉะก็คือนัวดี คาเฟ่ต่อไปคือสมศรี เป็นร้านอาหารไทยฟิวชั่นที่เราว่ารสชาติคือเข้มข้นมาก ดูสิ น้ำพริกเอยแกงเอยน่ากินมาก นอกจากอาหารที่ดีแล้วฝั่งของหวานก็คือไม่แพ้กัน ผู้ใหญ่ว่าดีวัยรุ่นว่าเลิศแน่นอน เพราะว่าเครื่องดื่มน่าสนใจเยอะ สายกาแฟเขาก็บอกว่ารสชาติดี มุมถ่ายรูปก็คือสวย เนี่ยบรรยากาศภายในร้านก็มินิมอลมินิใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เราสะดุดตากับเค้กในตู้นี้ดูดีน่ากินชะมัด แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะ ที่นี่จะบอกเลยว่าชีสเค้กอร่อยมาก เช้าวันที่ 2 ก็เดินไปเสาหลักไทยลาว เราลุยต่อถึงแค่นี้แหละ เราแนะนำนะข้างบนนี้หากใครมีเวลานอนที่เนี่ยสัก 2 คืน ถือว่าน่าจะครบถ้วนเพราะว่ายังจุดปีนเขา 2,102 เมตรให้ลุยอีก ใครสายลุยก็ลุยไปเลยนะ และเราก็มาถึงเสาหลักไทยลาว เอารูปมาฝากด้วยนะ ก็เก๋ๆชิคๆดี ด้านหนึ่งเป็นฝั่งไทย ด้านหนึ่งเป็นฝั่งลาว และนี่คือคลิปของเราที่เดินบนรากต้นไม้เพื่อข้ามลำธารเล็กๆ คือไม่อยากให้รองเท้าเปียกอ่ะ แต่คือขาก็สั่นกลัวก็ไม่กล้าก้าวข้ามคือน่ากลัว ก่อนกลับก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกซะหน่อย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ดูแลกันตลอดทริปเนี้ย อะระหว่างให้ทุกคนรอชมบรรยากาศตอนขาลงเนาะเราพูดภาพรวมของด้านบนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง คือโดยรวมเนี่ยไม่มีสิ่งอำนวยสะดวกมากนักนะ ไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์ด้วย เราใช้ True ก็ต้องไปจุดตรงชมพระอาทิตย์ตกอะค่ะถึงจะมีสัญญาณ1ขีด ด้านห้องน้ำมีห้องส้วมนั่งยอง เวลาอาบน้ำเนี่ยก็ต้องมีขันกับกะละมัง เพราะว่าเราต้องไปกรอกน้ำด้านนอกก่อนแล้วถึงเอาเข้ามาอาบในห้องน้ำห้องส้วมอะค่ะ นี่คือสภาพอ้ายที่จริงๆลื่นไปหนึ่งกลุ่ม กางเกงเลอะเรียบร้อย นะแล้วตอนนี้ก็อยู่คนเดียวเพราะว่า กลัวล้มสุดก็เลยเดินช้าสุด คือจริงๆ ตอนแรกก็ลงมาพร้อมกันแหละ แต่คือเราเป็นคนเดินขาลงช้ามากจริงๆ แต่ก็ดีนะมีน้องผีเสื้ออยู่เป็นเพื่อน ขากลับขออนุญาตไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่เพราะว่าของเต็มดูน้ำก็ต้องถือไม้ก็ต้องพายอ๋อที่ให้เลอะเห็นปะ คือชุบนั่นไงสรุปเราล้มจริงๆ ล้มไปสองรอบ ก้นจ้ำเบ้าไปทีนึงแล้วก็ล้มแบบสไลด์จนขวดน้ำหลุดมือ <laughs> เลยต้องแบบเข้าป่าไปเก็บน้ำที่เราทำตกด้วย สรุปคือเราเป็นคนสุดท้ายที่ลงเขาเสร็จทุกคนคือรอเรากันหมดเลย ขอโทษจริงๆนะ คือเราลงเขาไม่เก่งจริงๆอะแล้วคือเราไม่คิดว่าจะมีใครรอไงก็เลยนั่งรถกลับหน้าอุทยานเลยสรุปพี่อีฟรออยู่ค่ะ อันนี้ต้องขอโทษพี่อีฟด้วยนะอ่ะภายหลังเคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรเสร็จอาบน้ำเรียบร้อยก็เตรียมตัวขับรถกลับไปเลยจ้า ขอบคุณพี่อีฟนะที่เป็นคนขับรถตลอดทางเลย แล้วก็หลังจากนั้นน้องอีฟก็ชวนกินข้าวที่ร้านครัวบุญศรีนี่คือสมาชิกเดินป่าคนใหม่ของเรา สาขานางอารีแห่งชาติ ขอบคุณที่ดูแลเรานะ และที่สำคัญที่สุดขอบคุณพี่มุกที่เตรียมทริปแล้วก็พาอ้ายกลับกรุงเทพอย่างปลอดภัยขอบคุณมากเลยค่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ฝากติดตามและกดไลค์อ้ายด้วยนะคะ บ๊ายบาย